สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ ติดตามให้กำลังใจ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีคลิป เหรียญสิบบาทที่มีราคา ขายได้ มีช่องรับซื้อ คลิปนี้ก็จะมาให้ข้อมูล ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญสิบบาทที่ขายได้ ก็ฝาก ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องสมาคม ชาแนล ของเรา เพื่อนๆก็จะไม่พลาดข้อมูล คลิป เหรียญต่อๆไป เหรียญแรก ก็เป็นเหรียญเนื้อเกิน เนื้อเกิน เนื้อเกิน แต่สำคัญที่สุดซึ่งเพื่อนๆไม่เคยพบเจอในช่องไหนมาก่อน ตรงนี้ตรงคำว่าภูมิ พอสำเภา เป็นแบบไหนอย่างไรก็ไปดู เหมือนรูปสัตว์ นะครับ เหมือนรูปหมี นะครับเหมือนรูปหมี มาเกิด ขึ้นกับเหรียญชนิดสิบบาท ได้อย่างไร ทางที่มาทางที่ไปยังไม่มีใครทราบ เคยเห็นในคลิป ช่องอื่นๆเหรียญ มีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ แล้วช่องนั้นเขาก็ไม่ได้สังเกตตรงนี้ เขาก็เน้นเฉพาะแต่เนื้อเกิน แต่ รูปสัตว์อยู่ตรงพอสำเภาเขาไม่ได้เน้น นะครับ เขาอาจจะได้ยังไม่ได้สังเกต นะครับเขาอาจจะยังไม่ได้สังเกต เหรียญนี้ก็ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเป็นจำนวน มาก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับแต่ก็ แบ่งปันไปหมดเก็บไว้อยู่เหรียญเดียว นะครับ ถ้าความสำคัญสำคัญ ตรงนี้ มันเกิด ประโยชน์ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนื้อเกินแล้วก็มีรูปสัตว์อยู่ตรงพอสำเภา ก็อาจจะมีราคาหลักร้อยขึ้นไป นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็ทำคลิปไป หลายคลิปแล้ว นะครับแต่ยังไม่มี การ ยังไม่มีการเผยแผ่ ต่อไป นะครับ แบ่งปันไปในราคาเหรียญละสามสิบบาท นะครับ เก็บไว้เหรียญเดียว มาทำคลิปต่อนะครับ เหรียญนี้ก็เช่นกันด้านหน้าไม่พิเศษอะไร แต่ด้านหลัง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี เหรียญมีเรือ เหรียญมีเรือนี่เขาก็มี ความนิยม ในกลุ่ม นะครับ ซื้อขายกัน ในปัจจุบันก็ บางช่องก็ยี่สิบบาทบางช่องก็ยี่สิบห้าบาทบางช่องก็สามสิบบาทบางช่องก็ห้าสิบบาท นะครับแต่ช่องสมาคมชาแนลแบ่งปันไป หลายเหรียญแล้ว นะครับ ก็แบ่งปันไปในราคาสามสิบบาท นะครับเรือลำใหญ่ๆแบบนี้ก็สามสิบบาท นะครับ ถ้าแบ่งปันไปกับช่องซื้อมาขายไป นะครับเขาซื้อในราคาสามสิบบาทเขาก็ไปขายได้กำไรไม่เยอะหรอกครับ เขาก็ไปขาย ซื้อเขาไปเขาซื้อไปยี่สิบเขาก็ไปขายเขาซื้อไปสามสิบเขาก็ไปขาย สี่สิบห้าสิบ ประมาณนั้นแหละ ไม่ใช่ราคาเป็นพันเป็นอะไรหรอก นะครับ คนไม่เข้าใจก็อาจจะคิดว่า กดราคา ซื้อถูกขายแพงประมาณนั้นเขาอาจจะคิดเขายังไม่เข้าใจ นะครับ สำหรับช่องสมาคมชาแนลก็มาให้ข้อมูล นะครับ ทุกคลิป จะเป็นข้อมูล แต่ละคลิป ส่วนมากก็จะเป็นการแนะนำ นะครับเกี่ยวกับเหรียญขายได้เกี่ยวกับเหรียญหายากเกี่ยวกับเหรียญ ที่ราคายังไม่แพงนะครับเกี่ยวกับช่องรับซื้อ นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ